โรตารีเป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์ที่ไม่แสวงหาผลกำไร มีสมาชิกเป็นนักธุรกิจ หรือผู้นำในแต่ละสาขาวิชาชีพจากทั่วโลก ร่วมมือกันให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ส่งเสริมไมตรีจิตและสันติภาพ ผ่านสโมสรโรตารีกว่า สามหมื่นหกพัน สโมสรทั่วโลก ประเทศไทยประกอบไปด้วย สี่ ภาค ได้แก่ภาค สามสามสามศูนย์ สามสามสี่ศูนย์ สามสามห้าศูนย์ และ สามสามหกศูนย์ ขณะนี้สถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง วิกฤตการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบสาธารณสุข ความเป็นอยู่ เศรษฐกิจ ความยากจน ภาวะว่างงาน ธุรกิจหลายแห่งต้องปิดตัวลง รวมไปถึงการสูญเสียของบุคคลในครอบครัว หรือผู้อันเป็นที่รักอย่างตั้งตัวไม่ติด ช่วยเหลือชุมชนที่ประสบความขาดแคลน ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล โดยการนำของศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์วิรุณบุญนุช ผู้ว่าการภาคปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดตั้งโครงการเร่งด่วน โรตารีรวมใจสู้ภัยโควิด ผู้ว่าการภาคปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดตั้งโครงการเร่งด่วน โรตารีรวมใจสู้ภัยโควิด โดยจัดให้มีการแจกจ่ายถุงยังชีพ อุปกรณ์ดูแลสุขภาพสำหรับผู้ป่วยในชุมชน Community Isolation และผู้ป่วยที่แยกกักตัวที่บ้าน Home Isolation และมอบเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับโรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลสนามของรัฐ ความช่วยเหลือเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำต่อเนื่อง และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารที่เปิดขึ้นโดยเฉพาะ เพื่อนำรายได้ไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้กับกองทุนสายธารน้ำใจโรตารี เพื่อให้การช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องต่อไป จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย